ต่อไปนะว่าภายหลังวันหนึ่งบิดาของเด็กผู้เป็นสัมมาทิฏฐินั้น เทียมเกวียนไปแล้วเพื่อต้องการไม้ ได้พาเด็กแม้นั้นไปแล้ว บรรทุกเกวียนให้เต็มแล้วด้วยไม้ในดงขับมาอยู่ ถึงภายนอกเมือง ปล่อยโคไปในที่อันมีความสำราญด้วยน้ำในที่ใกล้ป่าช้าแล้วได้กระทำการจัดแจงภัต นี่นะ ก็คือ ไปหาคนหาหาไม้นะสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่ในเมืองกันไปหาข้าวของเนี่ยก็ต้องไปหาที่นอกเมือง ทีนี้พอพอไปในป่าช้าแล้วก็จัดแจงกินข้าวกินปลากัน ลำดับนั้นโคของเขาไปสู่เมืองกับหมู่โคที่ไปสู่เมืองในเวลาเย็นปล่อยโคไปก็ไม่ได้ติดตามดูโคนะโคนี่เห็นโคอื่นๆเขากลับเมืองกันหมดก็เลยติดตามโคนั้นกลับไปด้วย ทีนี้ฝ่าย นายสากติกะเที่ยวติดตามโคอยู่ก็เข้าไปสู่เมืองแล้วในเวลาเย็น พบโคแล้วก็จูงโคนี่ออกไปอยู่ไม่ทันถึงประตูเมื่อเขายังไม่ทันถึงนั่นแหละ ประตูปิดเสียแล้วประตูเมืองเนี่ยนะถ้าได้ปิดปุ๊บลั่นดานแล้วเนี่ยนะแม้แต่พระราชาก็สั่งเปิดไม่ได้ ก็บอกผิดเวลาเขาว่างั้น เพราะอะไรเพราะว่าผิดเวลามันเป็นกฎมนเทียนบานเป็นกฎของการรักษาบ้านรักษาเมืองเขาว่างั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ยลูกของฉันอยู่ข้างนอกเนี่ยช่วยให้เปิดประตูให้ฉันเอาวัวออกไปหน่อยเถอะเขายังไงเขาก็ไม่เปิดขนาดพระราชาสั่งเปิดยังสั่งไม่ได้เลย ขณะนั้นบุตรของเขาผู้เดียวเท่านั้นนอนแล้วภายใต้แห่งเกวียนในส่วนแห่งราตรีแล้วก็ก้าวลงสู่ความหลับนอนใต้ใต้เกวียนเนี่ยนะ ท้องเกวียนเนี่ยก็นอนหลับไป ก็กรุงราชคฤห์แม้ตามปกติก็มากไปด้วยอมนุษย์เมืองนี้ผีเยอะงั้นเลย อมนุษย์เนี่ยมาก อันหนึ่งเด็กคนนี้ก็นอนแล้วในที่ใกล้แห่งป่าช้านอนที่อื่นไม่ว่านอนป่าช้าอีกต่างหาก แม้พวกอมนุษย์ในที่ใกล้แห่งป่าช้านั้นเห็นเขาแล้วอมนุษย์ตนหนึ่งผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นเสี้ยนหนามต่อพระศาสนาอมนุษย์ตนหนึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิแม้แต่ผีนี่ก็เหมือนกันนะผีบางคนก็เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ได้เชื่อบุญเชื่อบาปหรอกบางคนนี่ก็มีความเลื่อมใสในเรื่องบุญบาปมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกรรมและผลของกรรมนั้นผีนี่เชื่อมากก็ไม่ได้เหมือนกันนะเชื่อหมดไม่ได้เหมือนกันเชื่อไว้ครึ่งนึง ถามว่าทำไงอีกครึ่งหนึ่งไปเทียบเคียงสอบสวนดูกับพระธรรมคำสอนเนี่ยนะถ้าหากว่าเขาพูดไม่ตรงกับพระธรรมคำสอนก็เอาไว้ก่อนนะ ผีก็ไม่ได้ว่าจะตรัสรู้ไปทุกเรื่องราวนะ ถ้าหากว่าเราไปศึกษาในสังยุตตนิกาย จะรู้ว่าเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มีไม่ใช่น้อยๆเลยบางคนนี่มาหาเรื่องกับพระพุทธเจ้าก็มีนะ ใช่ไหมหรือว่าในมารสังยุตเนี่ยพญามารเนี่ยก็เทวดาเหมือนกันนะก็ติดตามหาเรื่องอย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันเทวดาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิก็มีไม่ใช่ไม่มีอันเทวดาก็เหมือนคนนั่นแหละเทวดาไปจากไหนก็ไปจากคนนั่นแหละ นะบางคนก็เขาก็ไม่ดีมากมายนักหรอกแต่เขาก็ทำบุญบุญบางอย่างก็พาให้เขาไปดีได้เหมือนกันแต่พื้นฐานที่สะสมมาไม่ดีนั่นแหละไปเกิดเป็นผีก็เลยเป็นผีไม่ดีไปด้วย เสียสถาบันผีหมดเลยนะ ทีนี้ก็บอกว่าในอมนุษย์ทั้งสองคือที่เป็นสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐินั้นอ่ะ อมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิกล่าวว่า เด็กคนนี้เป็นผักสาหารของพวกเรา พวกเราจงเคี้ยวกินเด็กคนนี้โอ้จะกินเด็กเลยนะ อมนุษย์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐินอกนี้ห้ามอมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นด้วยคำว่าอย่าเลย ท่านอย่าชอบใจเลยอมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นแม้ถูกอมนุษย์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐินั้นห้ามอยู่ก็ไม่เอื้อเฟื้อถ้อยคำของเขาจับเท้าเด็กคร่ามาแล้ว นะเด็กที่มันจะกินนะดึงลากขามาเลย ในขณะนั้นเด็กกล่าวว่านะโมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค นะขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า แต่นะด้วยความที่สะสมเรื่องนี้มาเนี่ยพอนอบน้อมปุ๊บโอ้ศรัทธาเกิดเลยนะ มีโยมคนหนึ่งนะเขาเจริญพุทธคุณมากๆเนี่ยนะเขามาเล่าให้ฟังเลยพระอาจารย์เขาบอกว่าผมเนี่ย เขาบอกว่ากลางดึกๆเนี่ยนะมันเหมือนกับฝันไปมันเคลิ้มไปเลยนะว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะในกลางดึกนั่นเลยเคยไหมใครเคยบ้าง นะเจริญบ่อยๆแล้วโอ้โหนึกนอบน้อมพระพุทธเจ้าในขณะฝันนั่นแหละก็มาเคยเหมือนกันนะ เป็นบางครั้งอ่ะ นอบน้อมนะถ้าฝึกเจริญพุทธคุณบ่อยๆเนี่ยนะฝันยังนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าเลย แล้วก็จิตอาวรณ์กับคำสอนนี่ค่อนข้างละแต่ดีแล้วล่ะแต่ไปอาวรณ์กับเรื่องอื่นนี่ยุ่งกันนะ อาวรณ์กับบางอย่างเนี่ยนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะไข้มันแทบขึ้นเลยนะนะเพราะนั้นก็ เรื่องนี้เรื่องศีลเนี่ยอาวรณ์มันมากนี่ใครจะขึ้นไม่ได้เลยนะแต่ถ้าจะมีจิตใจเป็นไปกับพระพุทธเจ้าเนี่ยแจ๋วละดีละ นะท่านกล่าวเลยนะนะโมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้านะถ้าหากว่าเราไม่มีวิธีเจริญกุศลอย่างอื่นเนี่ยนะ ศึกษาพุทธคุณแต่ละบทแต่ละบทให้เข้าใจไปที่ไหนก็นอบน้อมอย่างเดียวสวดอิติปิโสด้วยสวดแปลด้วยแล้วก็เอาพุทธคุณแต่ละบทแต่ละบทมาตรึกด้วยนะนี่เป็นการเจริญกรรมฐานนะ แต่ใครเจริญกรรมฐานไม่เป็นก็เอาแบบนี้แหละ ไม่ใช่เป็นนั่งหลับสับประงกซ้ายสับประงกขวาโยกหน้าโยกหลังนานๆเป็นโรคกระเพาะเลยนะอย่างนั้นไม่ได้ผลอะไรเนาะ นะยิ่งเจริญไปมากๆเข้านั่งหลับอย่างเดียว โอ้บางคนเนี่ยนั่งปุ๊บเนี่ยนะคอพับทันทีเลยนะเก่งขนาดนั้นเลยนะ แต่นอนกว่าจะหลับนี่ยากเหลือเกิน เห็นบ่อยเหลือเกินเออบางวัดเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยขอให้ได้นั่งปั๊บเนี่ยโอ้ยคอเนี่ยเอียงบางคนโยกหน้าโยกหลังโยกซ้ายโยกขวาบางคนเนี่ยชักโยกชักโยกอยู่นั่นแหละ เห็นมาเยอะจริงๆเลยบอกโอ้ไม่ได้การในงานอะไรอย่างนั้น นะไอ้ที่จริงไอ้สมาธิดีแต่ว่าคนนั่งไม่รู้อะไรก็นั่งไป เขาพานั่งก็นั่งนะ แม่วันนี้นั่งได้ตั้งชั่วโมงหนึ่งก็ว่างั้น นึกว่าได้บุญไปชั่วโมงที่ไหนได้โมหะเกิดตั้งชั่วโมงหนึ่งสรุปแล้วอยู่อิริยาบถไหนก็ฉลาดเท่าเดิมนั่นแหละคนไม่มีความเข้าใจอะไร นั่นปัญหาสำคัญที่สุดขอให้มีความเข้าใจให้มันถูกต้อง นะนั่งยืนเดินนอนก็ไม่เป็นไรหรอกนั่งก็ดีดีกว่านอนนอนมันหลับง่ายถ้าเข้าใจถูกและเจริญกรรมฐานใดๆก็เป็นไปกับกุศลธรรม เอาจิตเป็นกุศลเป็นประมาณนะไม่ได้เอาอิริยาบถนั่งเป็นประมาณคนเล่นไพ่เขานอนเล่นที่ไหนก็นั่งเล่นทั้งนั้นแหละ นะแต่ถ้าว่านั่งแบบนั้นไม่เกิดประโยชน์นะนั้นเจริญกรรมฐานก็นั่งแต่ว่าขอให้ความรู้ความเข้าใจเนี่ยนะมีความสำคัญที่สุด นะใครเจริญไม่เป็นเนี่ยขอแนะนำพุทธคุณอ่ะดีที่สุดเลยนะในบรรดากรรมฐานทั้งหมดนะศึกษาคุณของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจแล้วนั่งตรึกพุทธคุณเนี่ยนะ เออบางคนเนี่ยนั่งตรึกพุทธคุณเนี่ยนะปีติขนลุกชูชันเนี่ยนะโยมบางท่านมาเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้ยเขาสบายใจมากเลยนะ นึกถึงคุณอรหังไกลจากกิเลสกำจัดข้าศึกคือกิเลสเทียบเคียงกับคนมีกิเลสเอามาใคร่ครวญดีนะโอ้เจริญไปขนลุกปีติชูชันสมัยก่อนโอ้ยนั่งเมื่อไหร่จะขนลุกกับเขาสักทีจะปีติกับเขาสักทีมันยากเหลือเกินนะแต่ถ้ามาเจริญนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าบ่อยๆเอ๊ะเกิดไม่ยาก นะสบายใจที่สุดนะพระพุทธเจ้า คิดดูนะว่าใครคิดถึงพระพุทธเจ้าและเสียใจบ้างเว้นแต่คนไม่ดีนะคิดถึงพระพุทธเจ้าโอ้ยเรามันอาภัพแท้ เกิดมาช่างบุญน้อยเราไม่สามารถปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออถ้าคนที่มีความผิดอยู่กับตัวเนี่ยเจริญยากแต่ถ้าหากว่าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะก็เจริญได้เจริญและสบายใจมีปีติมีปราโมทย์แล้วก็ทำให้มีใจที่จะฟังธรรมคำสอนของพระองค์มากขึ้นด้วยนะ ทีนี้ อมนุษย์เนี่ยกลัวภัยใหญ่เนี่ยนะพอพอเด็กคนนี้เจริญพุทธคุณปั๊บเนี่ยอมนุษย์เนี่ยเดือดร้อนแล้วนะ จึงได้ถอยไปยืนอยู่ลำดับนั้นอมนุษย์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐินอกนี้กล่าวกับอมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นว่า พวกเราทำสิ่งอันไม่ควรทำเสียแล้วพวกเราจงทำทัณฑกรรมเพื่อเด็กนั้นเสียเถิดเรานี่มีความผิดกับเด็กนั้นนะต้องไถ่โทษทำทัณฑกรรม ดังนี้แล้วก็ยืนรักษาเด็กนั้นอมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าไปสู่พระนคร ยังถาดโภชนะของพระราชาให้เต็มแล้วก็ไปนำโภชนะนั้นมาเข้าไปเอาอาหารจากในวังมาเลย ต่อมาอมนุษย์ทั้งสองก็เป็นประดุจว่ามารดาและบิดาของเด็กนั้นปลุกเด็กนั้นให้ลุกขึ้นแล้วให้บริโภคโภชนะนั้น ประกาศความ เป็นไปแล้วก็จารึกอักษรที่ถาดโภชนะเนี่ยนะอมนุษย์เนี่ยเขียน อักษรให้รู้ ด้วยอานุภาพของยักษ์ก็อธิษฐานว่าพระราชาเท่านั้นจงเห็นอักษรเหล่านี้คนอื่นจงอย่าเห็นดังนี้แล้วก็ไป วันรุ่งขึ้นราชบุรุษก็ทำโกลาหลว่าพวกโจรลักเอาภัณฑะคือภาชนะจากราชตระกูลไปแล้วโอ้โจรนี่มันน่าดูเลยไปลักถาดทองคำพระราชาไป เนี่ยนะก็โวยวายขึ้นเนี่ย แล้วก็ปิดประตูทั้งหลายแล้วก็ค้นดูเมื่อไม่เห็นในพระนครก็ออกจากพระนครตรวจดูข้างโน้นข้างนี้ก็เห็นถาด อันเป็นวิการแห่งทองคำคือถาดทองคำบนเกวียนที่บรรทุกฟืนก็จับเด็กน้อยคนนั้นไปด้วยสำคัญว่าเด็กนี้เป็นเด็กโจรดังนี้แล้วก็แสดงแก่พระราชา ทีนี้พระราชาคือพระเจ้าพิมพิสารนี่ก็ทอดพระเนตรเห็นอักษรทั้งหลายแล้วก็ตรัสถามว่านี่อะไรกันพ่อ เด็กพระราชานี่อ่านออกใช่ไหมเอ๊ะนี่มันทำไมเป็นอย่างนี้เด็กนั้นก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพข้าพระองค์ไม่ทราบมารดาบิดาของข้าพระองค์มาให้บริโภคในราตรีแล้วก็ได้ยืนรักษาข้าพระองค์คิดว่ามารดาบิดารักษาอยู่จึงไม่มีความกลัวเลยเข้าถึงความหลับแล้วข้าพระองค์ก็รู้เพียงเท่านี้แหละคือนึกว่าพ่อแม่เอามาให้กินเนี่ยนะพ่อแม่ให้กินเสร็จก็ยืนดูอยู่ก็เลยนอนหลับไปไม่รู้เรื่องอย่างอื่นอีกเลย ที่ไหนได้อมนุษย์รักษาใช่ไหมนั้นคนที่มีบุญเจริญพุทธคุณเป็นต้นเนี่ยอมนุษย์รักษานะคนดีผีป้องกันว่างั้นผีคุ้มครองผีปกปักรักษาชีวิตของเขาคือสำนวนก็ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่ถ้าหากว่าเจริญพุทธคุณแล้วนะอกุศลยังให้ผลอีกก็แสดงว่าหมายทำกรรมนำทำกรรมมาหนักหนาสาหัสนะ ก็บอกว่าคนบางคนเนี่ยนะมีญาติเป็นตำรวจด้วย ทนายก็เป็นญาติของเราศาลก็เป็นญาติของเรายังเข้าคุกนี่ก็ถือว่าแสดงว่าอักโทษเนี่ยหนักหนาสาหัสเหลือเกินเนี่ยนะจึงไปขนาดนั้นได้เพราะฉะนั้นบาปก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าคนที่เจริญพุทธคุณเป็นต้นเนี่ยนะถ้าอกุศลไม่หนักหนาสาหัสจริงๆไม่ให้ผลหรอกแต่แต่ว่าเราต้องมีใจมั่นคงกับคุณของพระองค์จริงๆ ทีนี้ลำดับนั้นแม้มารดาบิดาของเด็กนั้นก็ได้ไปสู่ที่นั้นคือไปสู่ที่วินิจฉัยคดีเนี่ยนะพระราชาทรงทราบความเป็นไปนั้นแล้วก็ทรงพาชนทั้งสามไปสู่สำนักของพระศาสดากราบทูลความทั้งปวง นั้นแล้วก็ทูลถามว่า นะก็คือเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้พระราชาฟังพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะ ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพุทธานุสติเท่านั้นย่อมเป็นคุณชาติเครื่องรักษาหรือหนอ โอ้ยพุทธเจริญพุทธคุณอย่างเดียวก็สามารถรักษาได้ขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าอนุสติการตามระลึกอย่างอื่นมีธรรมานุสติเป็นต้นก็เป็นคุณชาติเป็นเครื่องรักษาเหมือนกันเนี่ยนะถ้าหากว่าเราไม่มีเครื่องปกปักรักษาเลยเนี่ยนะจะเอาอย่างอื่นเป็นเครื่องปกปักรักษาอย่างอื่นๆได้อีกไหม ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสแก่พระราชานั้นว่ามหาบพิตรพุทธานุสติอย่างเดียวเท่านั้นเป็นคุณชาติเครื่องรักษาก็หาไม่ได้ไม่เฉพาะอย่างเดียวหรอกก็จิตอันชนเหล่าใดอบรมดีแล้วในฐานะหก นะนะเอากรรมฐานหกอย่างนี้เจริญกรรมฐานหกอย่างนี้ได้ก็สบายแล้วล่ะจิตด้วยอันรักษาและป้องกันอย่างอื่นด้วยมนต์และโอสถย่อมไม่มีแก่ชนเหล่านั้น ถ้าหากว่าใครไม่ต้องเรียนเวทมนต์เรียนคาถาเรียนเรื่องอยู่เรื่องยามมากนักเนี่ยนะเจริญกรรมฐานหกอย่างนี้สบาย เนี่ยนะเมื่อจะทรงแสดงฐานะหกได้ทรงภาสิทธิพระคาถาเหล่านี้ว่าสุปปะพุทธังปปุชชันติสทาโคตมสาวกาเยสังทิวาจรัตโตจะนิจจังพุทธคตาสติเป็นต้นเนี่ยนะว่า สติของชนเหล่าใดเป็นไปแล้วในพระพุทธเจ้าเป็นนิจทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ชนเหล่านั้นเป็นสาวกของพระโคดมตื่นอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ เนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่ ยึดสติอันเป็นไปแล้วในพระพุทธเจ้าคือเจริญพุทธานุสติหลับอยู่นั่นแหละ เมื่อตื่นก็ชื่อว่าตื่นอยู่ด้วยดี ก็ที่ชื่อว่าชื่อว่าเป็นสาวกของพระโคดมเพราะความที่ตนเกิดแล้วในที่สุดแห่งการฟัง พระพุทธเจ้าผู้โคตมโคตและเพราะความ เป็นคือฟังอนุสาสนีของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น พันคนที่เจริญพุทธานุสติว่าพุทธคตาสติความว่าสติของชนเราใดปรารภ พระพุทธคุณทั้งหลายอันต่างด้วยคุณมีอิติปิโสภควาเป็นต้น แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหังพระองค์เป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสกำจัดข้าศึกคือกิเลสเป็นต้นเนี่ยนะ ชนเหล่านั้นชื่อว่าตื่นอยู่ด้วยดีแม้ในกาลทุกเมื่อเนี่ยนะ เจริญพุทธานุสติก็ชื่อว่าตื่นอยู่นะก็ชนเหล่านั้น เมื่อไม่อาจเพื่อกระทำอย่างนั้นได้ทำซึ่งพุทธานุสติไว้ในใจวันหนึ่งสามเวลาสองเวลาหรือแม้เวลาเดียวก็ชื่อว่าตื่นอยู่เหมือนกันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก่อนนอน ก็ เจริญพุทธานุสติแล้วก็ ไหว้พระแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาก็เจริญพุทธานุสติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะเจริญอย่างนี้ก็ได้ให้ชื่อว่าชื่อว่าคนตื่นอยู่นะหรือไม่ได้ก็วันละครั้งก็ยังดีเนี่ยนะช่วงไหนว่างๆแต่ก็แหมครั้งหนึ่งอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาสองนาทีเนี่ยนะว่าอย่างรีบเร่งเร่งรีบแต่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่นะกุศลจิตมันก็เพิ่มหนีหมดอย่างนั้นมันทำแบบรีบๆอ่ะนะรีบเร่งเร่งรีบอย่างนี้ไม่ได้ผลมากหรอกเพราะฉะนั้นทำด้วยความเข้าใจ แล้วก็ให้จิตใจสงบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็สงบก็ไม่ใช่สงบเฉยๆนะสงบที่มีคุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้นนั่นแหละเป็นอารมณ์เนี่ยนะถึงเราไม่ยืนเอ่อไม่นั่งก็ไม่เป็นไรยืนอยู่ก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ในอิริยาบถทั้งสี่ใช่ไหมแม้แต่เด็กคนนั้นยังตื่นมานะโมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเขาก็ยังทำได้ในทุกอิริยาบถนั่นแหละไม่ควรเกี่ยงว่าเวลาไหนเป็นเวลาไหน ขอให้มีใจเป็นไปกับคุณของพระพุทธเจ้า สุปปพุทธังปปุชชันติสัทธาโคตมสาวกาเยสังทิวาจรัตโตจะนิจจังธรรมคตาสติ สติของชนเหล่าใดเป็นไปแล้วในพระธรรมเป็นนิจทั้งกลางวันทั้งกลางคืนชนเหล่านั้นเป็นสาวกของพระโคดมตื่นอยู่ด้วยดีในการทุกเมื่ออันนี้ก็เจริญธรรมานุสตินั่นเองมีสติที่เป็นไปกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วเป็นธรรมที่ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นธรรมะที่ศึกษาและปฏิบัติได้ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเป็นธรรมะที่ควรน้อมเข้ามาในตนคือมรรคจิตผลจิตควรน้อมเข้ามาในตนนิพพานควรน้อมจิตของตนเข้าไปหาแล้วก็เป็นธรรมะที่วิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตนนั่นแหละ อันก็มีใจที่ตามระลึกนึกถึงคุณของพระธรรมคำสอนเหล่านั้นนั่นแหละ นะเพราะนั้นก็ชื่อว่าตื่นนี้ก็ชื่อว่าเป็นคุณชาติเป็นเครื่องปกปักรักษาเป็นเครื่องป้องกัน นะนะนี่ก็เป็นนับว่าเป็นมนอย่างดีเป็นยาอย่างดีที่รักษาใจใช่ไหมคนส่วนใหญ่ส่วนมากก็ปกปักรักษาร่างกายซะส่วนใหญ่เนี่ยนะแต่แหมใจเป็นบาปนี่ไม่อยากรักษากันเลยนะ ก็บอกว่าร่างกายเป็นแผลเป็นฝีเป็นหนองหน่อยๆเนี่ยโอ้ยคิดหาหมอหาหมอเพื่อที่จะดูแลรักษาแล้วใช่ไหมแต่ใจเป็นไปกับอกุศลเมื่อไหร่จะเห็นโทษเห็นภัยแล้วรักษาบ้างเนาะ สุปปพุทธังปพุชชันติสัทธาโคตมสาวกาเยสังทิวาจรัตโตจะนิจจังสังฆคตาสติ เห็นไหมสติของชนเหล่าใดเป็นไปแล้วในพระสงฆ์เป็นนิจทั้งกลางวันทั้งกลางคืนชนเหล่านั้นเป็นสาวกของพระโคดม ตื่นอยู่ด้วยดีในการทุกเมื่ออันนี้ก็คือการตามเจริญสังขานุสติการตามระลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าปฏิบัติดีแล้ว พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติตรงแล้วพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติธรรมเพื่อ รู้ธรรมะเป็นเครื่องออกจากทุกข์คือปฏิบัติเพื่ออริยมรรคอริยผลและนิพพานแล้ว พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมแล้วคือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ควรของ ต้อนรับผู้ควรของทักษิณาทาน คำว่าทักษิณาทานก็คือทานที่บุคคลให้ด้วยศรัทธากรรมสกตาศรัทธาไม่ได้หวังผลอย่างอื่นให้อย่างนี้เขาเรียกว่าทักษิณาทาน ทีนี้ทานเหล่านั้นที่ให้ไปแล้วเนี่ยนะเพราะท่านเหล่านั้นเป็น นาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเป็นผู้ควรกราบควรไหว้ควรของต้อนรับเชื้อเชิญเป็นต้นเนี่ยนะในบรรดาแขกที่ดีที่สุดที่มาบ้าน เป็นแขกที่ควรแก่การต้อนรับสาวกของพระพุทธเจ้านั้นดีที่สุดเพราะรับแขกเหล่านี้แล้วเนี่ยนะเพราะพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าสามารถยังสุขในโลกนี้ เมื่อเมื่อพระสงฆ์เข้าไปในละแวกบ้านของผู้ใด การที่บุคคล เชื้อเชิญกราบไหว้นั่นเป็นเหตุแห่งตระกูลสูง เนี่ยนะการกราบการไหว้เอาพระสงฆ์จริงๆนะ ไม่ใช่เอา ลูกชาวบ้านที่ปลอมเป็นสงฆ์อันนี้ไม่ไม่ใช่นะ มันแยกแยะลูกชาวบ้านกับพระสงฆ์เนี่ย ลูกชาวบ้านกับพระสงฆ์เหมือนกันไหม ลูกชาวบ้านปฏิบัติตัวดีก็มีปฏิบัติชั่วก็มีอันนี้เอาแน่เอานอนเอาเป็นประมาณไม่ได้ แต่สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยแค่ไหนจึงจะเรียกว่าสาวก พระโสดาบันเป็นต้นไปจึงจะเรียกว่าสาวกนั่นแหละเอาผู้ที่มีคุณธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นต้นไปนะไม่ใช่โอ้โหเป็นนิมนต์เชื้อเชิญที่ไหนมาเอ๊ะไม่เหมือนที่ท่านว่าสักหน่อยเลยอย่างเงี้ยอันนี้ช่วยไม่ได้นะ คัดไม่ดีบอกตัวยาแล้วไปซื้อยาผิดขนาดมาไม่ได้นะก็บอกว่ายานี้กินแล้วดีจริงๆนะต้องยี่ห้อนี้แต่นี้มีคนทำเลียนแบบอ่ะใส่ยี่ห้อเหมือนกันใส่ขวดเหมือนกันแต่ตัวยาคนละเรื่องเลยอันนี้ จะไปว่าคนบอกผิดไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะเราไปซื้อยาผิดขนาดมาเองอ่ะ แหมดูแต่ฉลากดูแต่ยี่ห้อข้างนอกนี่เอาเป็นประมาณไม่ได้เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ก็เหมือนกันนั้นเราศึกษาให้เข้าใจให้ดีเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเจริญสังฆคุณให้มากๆปรารภถึงผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาผู้นั้นที่มารับเนี่ยนะจะเป็นพระหนุ่มเณรน้อยยังไงก็ช่างเถอะอันนี้เรื่องของเขาแต่ของเราปรารภสังฆคุณและลึกนึกถึงสาวกของพระพุทธเจ้า สุปปะพุทธังปพุชชันติสัทธาโคตมสาวกาเยสังทิวาจรัตโตจะนิจจังกายคตาสติ สติของชนเหล่าใดเป็นไปแล้วในกายเป็นนิจทั้งกลางวันทั้งกลางคืนชนเหล่านั้นเป็นสาวกของพระโคดมตื่นอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ คนที่เจริญกายคตาสติก็คือคนที่เจริญอาการสามสิบสองนั่นเองเจริญอาการสามสิบสองพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับไตไส้ปอดเนี่ยนะ อาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลดน้ำหนองน้ำมันข้นน้ำมันเหลวน้ำไขข้อน้ำมูดโดยสีโดยสันฐานโดยกลิ่นโดยโอกาสโดยปริเฉทแล้วสงเคราะห์โดยสมุฏฐานโดยเหตุโดยปัจจัยโดยรูปเป็นต้นนะนะใครควรพิจารณาสภาวะธรรมเหล่านี้หรือว่าร่างกายที่ตายไปแล้วหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันร่างกายที่ขึ้นอืดขึ้นพองเป็นต้นนะคนที่เจริญกายคตานุสติอย่างนี้มากๆคนนั้นก็ชื่อว่าตื่นอยู่ หรือว่าคนที่เจริญกสิณ ที่พิจารณาผมเป็นต้นแล้วก็ต่อด้วยกสิณพิจารณาเล็บฟันหนังแล้วก็ต่อกสิณได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าเจริญกายคตาสติกายคตาสตินั้นเป็นชื่อของการเจริญ กายเป็นอารมณ์เนี่ยนะมีกายเป็นอารมณ์นับตั้งแต่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกพิเศษหน่อยที่เราชื่อว่าอาแต่ว่าคนที่